สวัสดีครับ Tawan Janjao farm เราจะสังเกตได้ยังไงว่า ต้นชวนชมที่เราเลี้ยงอยู่ โตขึ้นหรือว่าหยุดโตไปแล้วนะครับ ก็วิธีสังเกตของผมนะครับ คือเราจะดูที่ต้นนะครับ ถ้าต้นชวนชมนะครับ หรือว่ารากเนี่ยดูที่ต้นหรือรากเนี่ย ถ้าเป็นผิวที่ว่าเป็นมันๆเรียบๆแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยคือเป็นมันสีเขียวๆก็จริง แต่ว่าเป็นเรียบๆแบบนี้ คือแสดงว่าเขาหยุดโตแล้ว นะครับ เขาจะ เลี้ยงไปแล้วก็จะอยู่คงที่อย่างเงี้ย ต้นจะไม่ขยายใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นสังเกตเป็นผิวอย่างเงี้ยอาจจะด้วยสาเหตุ ไม้เต็มกระถางหรือดินไม่ดีที่เราจะต้องเปลี่ยนถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะครับ คือแบบเนี้ยอาการแบบนี้คือเขาหยุดโตแล้ว ต้นไม่ขยายต่อแล้วนะครับ ก็ ต้นนี้ ก็เป็นฮอลแลนด์ปกตินะครับ แต่ทีนี้ที่ว่า ปล่อยจนหยุดโตเลยคือ อตอนนี้เขา ติดดอกนะครับ เอ้ยติดฝักนะครับ ก็ผมก็เลย เก็บไว้ก่อน รอ รอฝักเขาแตกนะครับ อ่าแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางเห็นไหมครับ ก็คือฮอลแลนด์ปกติ แต่ดอกค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มหน่อยนะครับ ก็รอฝักที่ เขี่ยไว้ เขี่ยเกสรไว้แตกก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาโตต่อนะครับ ก็ วิธีสังเกตนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไม้ที่ผิวเขียวๆเรียบๆ ก็แสดงว่าเขาหยุดโตแล้ว เราต้องเปลี่ยนดินหรือไม่ก็คือต้องดูแล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไรอ่ะเรามาดู ต้นนี้ต่อนะครับ ต้นเล็กๆ ใบไม่ค่อยมี แต่สังเกตที่ ลำต้นนะครับ เนี่ยจะเป็นลายๆแบบนี้ นะครับ ถ้าอาการที่เป็นผิวเป็นลายๆแบบนี้แสดงว่าไม้เขายังยังโตต่ออยู่ เขายังขยายตัว พอเขาขยายตัวเนี่ย ผิวเขาจะเป็นลายๆแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าอันนี้เขายังกินอาหารได้ แล้วเขา ก็ขยายลำต้นไปเรื่อยๆนะครับ ผิวจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใบน้อยหน่อย คือโดนฝนแล้วก็นะครับ ก็ใบร่วงไปนะครับ เพิ่งแตกออกมาใหม่นะครับ แล้วเรามาดูต้นใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นเพชรบ้านนานะครับ ใบสีเขียวๆ ก็เหมือนกัน ต้นใหญ่ก็เหมือนกัน อาการเหมือนกัน ถ้า ลำต้น ยังมีลายๆแบบนี้นะครับ ลำต้นหรือรากยังเป็นลายๆ นะครับ เน้นจะให้ดีก็คือต้องผิวออกเขียวๆแต่ก็มีบางพันธุ์ที่ว่าเป็นผิวที่เป็นเป็นผิวสีขาวนะครับ ก็เนี่ยครับถ้ามีลายๆแบบนี้แสดงว่าอาการเขายัง ไม้เขายังสามารถโตขึ้นไปได้อีกนะครับเขาขยายตัวไปได้อีกนะครับอันนี้ก็คืออาอาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง ก็ยัง สามารถปลูกในกระถางนี้ได้ต่อนะครับ ก็เป็นวิธีสังเกตของผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูต้นเล็ก ต้นเล็กก็จะเหมือนกันอันนี้เป็นราชินีพันดอกนะครับ ก็เหมือนกัน ต้นเล็กจะออกผิวเขียวๆหน่อยนะครับ แต่เขียวๆก็เหมือนกันถ้าไม้ยังโตอยู่ ก็จะเป็นลายๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม้ยังขยายตัวอยู่คือเนี่ยที่ลำต้นและตัวราก ก็จะเป็นเขียวๆแล้วก็แตกลายๆนะครับ ก็แสดงว่าไม้เนี่ยยังสามารถกินอาหารและขยายตัวได้ต่ออยู่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกระถางก็ได้นะครับ เขายังสามารถขยายตัวได้ต่อนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นวิธีสังเกตของผมนะที่ว่าไม้อันนี้ยังสามารถโตอยู่ต่อได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองไปสังเกตต้นไม้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม